ไอ้พวกเดี๋ยวไปขึ้นขึ้นไอ้นี่กันดีกว่าตกเหรอ่ะ
มีมีข้าวเหนียวอ่ะพี่
ผมต้องการลาบอ่ะเนี่ย
อ่า
เอากูแฟร์ยิงเดียวเดียวยังไอ้ขาดใครอ่ะ เดี๋ยวนี่ขาดไอ้นี่อ่ะไอ้บิวอ่ะเอามาแล้วนี่หว่าขอโทษ ตกนะตกน้ำแล้วไปเลย
โอ้ย
ไปแล้ว
ไป
เอาไปแล้ว
ตามผมมาหน่อย
แรงสุดครับแรงสุดครับ
ไอ้เฟิร์สดูข้างๆก่อนมึงดูข้างๆก่อน
<laughs>
ไอ้หัวแม่งไอ้สัส
แซงเหรอ
เฮ้ย
ไอ้แป๊กเดี๋ยวติดไฟ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึงแซงกูอ่ะ
บิวบิวกลับเข้าขบวนหน่อยครับบิว
อะไรพี่
เข้าขบวนหน่อยครับ ไปขี่อะไรอยู่คนเดียวน่ะ
ผมขี่กับแบบไงรอเรียน
ปุ๊ก เหี้ยมันมีสูตรเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
สูตรสวน
สูตรสูตรก๋วยเตี๋ยว ไปไอ้นี่ชนไอ้นี่ชนมาดิไปไปไป
โอ้โห
สูตรอะไรนะตัก
สูตรก๋วยเตี๋ยว
สูตรรูเตี๋ยว
แต่ไปแย่อยู่ข้างใน
เฮีย เฮียเฮียของใหม่ครับอันนี้
ไอ้เหี้ยอันนี้มีแล้ว
อ้าว
ในกระเป๋าไม่ค่อยไม่ค่อยออกมาเล่น
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่ค่อยออกมาเลย
โห
เฮ้ยไอ้ปุ๊กตกน้ำไอ้ปุ๊ก
ข้างหลังเขาเหี้ยอะไรกันอ่ะ
มึงชนกูทำไมอ่ะ
เหี้ยโดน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 
เออรอรอกัน ข้างหลังก็เป็นอะไรกัน
เออ
ชนกูทำไม
ไม่อยากหาเรือดำน้ำว่ะหาเรือดำน้ำ
เฮ้ยกูทำไมครับอ่ะ
โอเค
นี่ไป
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
แล้วมึง
พี่ผมอยากเป็นวัยรุ่นดูไบอะแบบเอา เอ เค ยิงกันอะไรเงี้ยยิงขึ้นฟ้าอะไรเงี้ย
เอางั้นเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปทำภารกิจดีกว่า
อ่ะเรียบร้อยหนึ่งดาวมาจากไหนวะ
ไอ้ฟุก ฟุกฟุกฟุก
ว่าไงเพื่อน
กูติดติดไม้ฟุกคนมึง จมอีกแล้ว
เดี๋ยวมึงทำอะไรกันเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแบบมืดอะ
กูจำกูจำได้ว่าว่าขี่ออกมาพร้อมกันนะเว้ย
ที่หมายถึงแวดล้อมแบบมันไม่ดีอะ
โอ้ย
เดี๋ยวรอนะจอดออกครับจอดออก
ไอ้เหี้ย
กูว่ากูก็ข้ามไม่น่าโดนนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอากูแล้วไปเพื่อน
ไป
อะไรวะตีแค่นี้ถึงกับไฟแลบเลยวะ
มึงว่าตามเขาทันนะ เอาอุ้ยอุ้ยบิวพี่ขอโทษ
มาแล้วนี่ไงไป
ไอ้จอดออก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 อ่านี่
ตกเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ขยันล้มไม่เกิน
ไม่รู้
ไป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 
ไปเลย ไปอะไรนะฮุก
ไปได้
ไม่ใช่
แต่ฟุ้งยิงอะไรกูเห็นน่ะ
ไปจะถึงแล้วเข้าทางนี้แล้ว
วัยรุ่นดูไบไง
โดนตัดหน้าป่ะพี่พี่เฟิร์สโดนตัดหน้าป่ะ โดนปาดโดนปาด อ้าวกูคุยกับใครเนี่ย
อืม
ไปก่อน
ไอ้พวกถ้าเกิดสมมติว่า ชีวิตจริงฟ้ามันมืดๆอย่างนี้มึงกล้าขี่เหรอ
น่ากลัวจัดอะกูบอกเลย
เออ
ไประวังกันระวังขึ้นเนินกันไว้ตรงเนี้ย
แล้วเวลามุดสะพานจะชอบมีลวดมาขึงนะครับ
ผมว่าเฟี้ยวผมว่า
เฮ้ยเกือบติดไฟ
ขำ
ปักปักพี่ขอโทษปัก
เออเนินเนินไอ้ปุ๊ก
ฮะ
ลงหัวกูไอ้เวท
ทิ้งมันเลยทิ้งมันทิ้งมันทิ้งมัน
มาดิสัตว์
อ่ะ
มึงห้าวเหรอมึงห้าวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอบขอบ
กูพิดอะไรเนี่ย
ขอบคุณ
นั่นแหละครับ
เออ
ไอ้เหี้ยไปไปไป
โอเค
ไปไป
แล้วข้างหลังเขาแท็กกันอยู่ข้างหลังอะนะ
ไป ไป
อุ้ยกูโดน
ไป
ไปก่อน
ระเบิดควันด้วย
อ๋อเฮียพอมาถึงนี่บื้นบื้นเฉย
เออ
เออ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 มาดิมาดิไอ้พวกเหี้ยไอ้ขนเต่าไอ้สัตว์ ไม่ไม่ไอ้เหี้ยชนชน
น้ำมันมันทวนน้ำอะ ทวนน้ำทวนน้ำ
ไอ้ฟุก ไอ้ฟุกไอ้ฟุก
<laughs>
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้เหี้ยหัวเรือกู
เอ้าไอ้ฟุกตกลงมึงชื่ออะไรกันแน่น่ะ
ชื่อไอ้ฟุกแต่ไอ้เฮียนี่เป็นยศ
เนี่ยรอรอน้องหน่อยครับ แม่งยังไม่มาเลย
ไอ้กล่องไอ้กล่องสีทองคือกล่องอะไรอะพี่
ขวามือเหรอ
พี ทีโอ
คนอื่นทำซีโอป่ะ
ใช่ใช่ทำซีโออยู่
เออนั่นแหละไม่ใช่แต่มัน
ไปพี่ไปไป
แต่มันออกแล้ว
ไม่ไฟแลบเลยสัตว์
เฮ้ย
เอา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 
เหี้ย
เกือบ
ทำไมกูมานำมันกูไม่รู้ทาง
ไอ้เหี้ยังไม่รู้ทางกันเสียขี่คนเลย คิวทำไรอ่ะ
ติดขอบ
เรียบร้อย
ขอบคุณ
รอละรอละรอละ <laughs>
ดูให้ไปก็ไปเหมือนรู้ทางเลยอ่ะ
ดูขี่โคตรยากเลย
เฮ้ยแต่ทางทางนี้เคยพาเฮียเข้ามาแล้ว
โอ้ย พี่เฟิร์สเหี้ยหลังสะบัดเลยกู
โอ้ย
ไอ้เหี้ยว่ายยากด้วยน้ำทูเลยสัส
ม้วนเลย ใครเนี่ยโอ้ยเยอะ <laughs> แบ็คคอย
ใครมันพิมพ์ภาษาก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วไอ้เหี้ยรำคาญ
เฮ้ยแปด
โอ้ยอย่างเงี้ย
บอกแล้ว
พัน
บอกแล้วให้สร้างเซิร์ฟที่มีแบบไอ้กับพวกเรา มีแต่เพนอ่ะ เหี้ยมึงดูเวลมันเนี่ยพวก
เออเวลแปดพันเจ็ดเก้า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 
เอาเสยด่ากันไปอีกเอาไปมึงนำกันไปมั่งกูขอดูมั่ง
ไปเร็ว
เป็นผู้ดูมั่ง
เอาแล้ว
แมนเปล่าแมนเปล่าแมนมาจ้า แมนมาจ้า เอ้ยแมนแมนรู้แล้ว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 พี่ หลังมันรู้แล้วพี่
<laughs>
พี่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 ใจเย็นใจเย็น อ้า
เหี้ยปักมีมารักไว้วันนี้ นี่มีแต่คนสาดกระสุนให้
เออ
ใครไม่ได้เหี้ยไปล้างบ้านเลยนะ
ให้ให้กระสุน มีคนนำมีคนนำมีคนน
โอ้โหเยี่ยโลกเป็นเบอร์เกอร์เลยแซนด์วิช
ไอ้ลงลงช่องนี้นี่หว่าขวาขวา
เอ้าใครสอยกูลงน้ำเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ำไปแล
พี่พี่เฮียเฮีย้ขึ้นเรือผมก่อนเฮียขึ้นเรือผม
ว
เรือกูเรือกูเรือกู
ก่อนก็ได้
ไหลไหลลงน้ำ
ตกไอ้เหี้ยกูจมตายตายซะไอ้เหี้ยตายซะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโผล่ไม่ได้โผล่เลยไม่มีโอกาสโผล่เลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเอาเรือลงไปให้
เนี่ยเนี่ยกด
กดกดตัวเอสพี่กดตัวเอสพี่
กดกด กดลูกศรลงอ่ะครับ
โอ้
เออเออไหลไหลมาละ
สุดน้ำสุดน้ำแล้ว
เอาเรือเขาอ่ะ
ดูนู่น
อยู่ข้างบน
เรือผมกำลังเอาเรือลงไปให้
สีส้ม
เออเอาเรือลงมาดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
เฮียน้ำก็แรงเหลือเกินไอ้สัตว์
เนี่ยเรามาเล่นตรงที่ยากเลยนะ
น้ำน้ำก็แรงเหมือนกันนะว่า
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาตายตรงนี้ด้วยไอ้แม่งมาจมน้ำตรงนี้ซะด้วยนะ มันว่ายน้ำมันกดอะไรวะ
เฮ้ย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 
มีเฮียอะไรกันสามคน
เฟิร์สมันมัวมัวกูมองไม่เห็น ไอ้เหี้ยกูไม่มี skill ว่ายน้ำเหรอวะเฟิร์ส
เฮียกดที่ปั๊บเฮียเฮียเฮียขึ้นผมก่อน เดี๋ยวพาไปเอาเรือครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกูว่ายไป
เนี่ย อ๋อได้ครับลองดูเฮีย
กลัวพะแนงไป
เออใช่ไหม
นั่นแหละว่าอย่างไรเฮียกดที่ปั๊บ
ดูเอาแดงไว้ว่า
แหมลอก ลอกกูตกเรือตรงตรงหน้าผาพอดีเลยนะ
ไป ไปต่อ
ไปต่อ
เอ้า
เฮ้ย
เอ้าไฟระเบิดอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ตายอ่ะ
ผมมา
เอ้าไอ้ปั๊กตาย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เรือระเบิด
มึงก็ไปไล่ว่าเบา
ไอ้ปักมันใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยพี่ผมปาระเบิดขึ้นฟ้ามันจะไปโดนพี่ได้ไงอ่ะ
ขี่มายังไม่เคยระ เอ้า
ไอ้ไม่ต้องไม่ต้องเล่นงั้น
ไอ้เหี้ยมากันดีๆตั้งนาน
นรก
เอาละไอ้เหี้ยเปิดสงครามแล้วมึงทีนี้
ไปถอกแล้ว
มึงขับแบบเหี้ยอะไรบุ๊ก
เปิด
โทรหาเมียสักหน่อยไม่ได้โทรแล้ว
เปิดสงคราม
กูบิดไอ้ไรวะ โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เปิดสงครามเลย
หนีเร็ว
อืม
เอ้ย